โอเค สวัสดี พบกับผมจิ๊บModeHopSweepเหมือนเดิม ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมผมถ่ายตุ๊กตุ่นมา2ตัวนี้เอาจริงๆไม่มีอะไรนะผมนั่งอยู่หน้าคอม คือผมจะบอกว่าช่วงเนี้ยผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่มีเวลาทำคลิปหรือลงคลิปเลย เพราะว่าเนื่องจากปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่างที่ทำให้ผมไม่สะดวกที่จะลงคลิปแล้วก็ไม่ใช่ดิผมหมดมุกด้วย <laughs> พูดยังไงดีผมสารภาพได้ไหมคือจริงๆผมมีคลิปไว้เนี่ยแฟลชไดรฟ์ผมอยู่เนี่ยคือผมถ่ายไว้แล้วประมาณ 2-3 คลิป อยู่ใน SD card ผมคือมีแหละแต่ไม่ได้ทำลงเพราะว่ารู้สึกคอนเทนต์มันจะซ้ำซากเกินไปหน่อยคือมันบ่อยเกินไปละผมก็เลยรู้สึกหน่ายที่จะทำมันอีกก็รู้สึกเบื่อเซ็งๆหมด passion ด้วยบวกกับว่าช่วงนี้ขี้เกียจนะแล้วสุขภาพร่างกายก็ค่อนข้างแย่นิดหนึ่งไม่ได้แย่หรอกจริงๆผมหาข้ออ้างเองแหละแล้วก็มีเวลาว่างๆผมก็จะเปิดคอมอย่างเงี้ยผมมาตอบพยายามจะหาข้อมูลมาตอบคอมเมนต์สำหรับคนที่ถามข้อมูลผมนะแล้วก็หลักๆเลยจริงๆผมมาปุ๊บผมเปิด stream เล่นเกมผมนั่งเล่นเกมแหละไม่ใช่เลยผมบอกเลยช่วงนี้ผมก็มีเล่นเกมบ้างมีติดเกมบ้างคือเบื่อมันไม่ใช่เบื่อดิต้องเรียกว่ามันหมดคอนเทนต์อ่ะมันหน่ายไม่มีอะไรทำผมก็เลยว่ามาถ่ายห้องผมอย่างเงี้ยแหละผมก็คงบ่นสักพักหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมันจะมีภาพวิดีโอ insert ขึ้นมานิดนึงนะนิดนึงก็คือรถผมติดโค้ดอีกแล้วโค้ดไฟสีส้มๆที่ทุกคนจะเห็นอยู่ในคลิปที่ผมมาลงเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปหลายคลิปไอ้โค้ดเนี่ยมันเกิดเหตุมาจากว่าแบตเตอรี่รถหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงคือยังไงหมดเกลี้ยงคือมันหมดขั้นที่แบบมันหมดสนิทไม่ใช่แบบหมดแล้วบิดมาไม่ติดไฟอะไรเลยนะคืออันนี้คือหมดแบบสนิทจริงๆเหมือนไม่มีแบตแล้วอะถ้าหมดแบบลักษณะเนี้ยคุณเข็นรถปุ๊บรถคุณจะสตาร์ทไม่ติดแล้วพอไฟมันกระชากมันจะทำให้เกิดมันจะทำให้เหมือนแบบมันมีกระแสไฟที่มันอัดอั้นเข้าไปอ่ะคือโค้ดตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดผมถามศูนย์นะศูนย์เช็คบอกว่ามันเกี่ยวกับไฟทั้งหมดเลยมีไฟเกินไฟโหลดไฟนู่นไฟนี่เขาบอกว่ามาจากการที่ผมต่อไฟหลายๆอันจริงๆไม่ใช่มันมาจากแบตหมดแล้วผมไปเข็นกระตุกมันขึ้นมามันเลยทำให้เกิดไฟฟ้าที่มันเยอะขึ้นไปมัน overload ขึ้นไปแวบนึงกล่องมันก็เลยแสดงโค้ดขึ้นมาให้เห็นมันเกี่ยวกับโค้ดไฟซึ่งผมก็จะเอาไปลบเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปลบตอนไหนแต่ถ้าแบตคุณไม่ได้หมดเกลี้ยงไม่เป็นไรนะคุณใส่เกียร์2แบบถ้าบิดแล้วไฟหน้าปัดยังขึ้นอยู่แต่ว่ารถสตาร์ทไม่ได้แล้วไฟไม่พอแล้วคุณใส่เกียร์2เข็นกำคลัตช์เข็นไปให้มันได้ความเร็วสักระดับหนึ่งคุณปล่อยคลัตช์มันก็สตาร์ทติดอยู่นะแต่เคสของผมนี่คือหมดเกลี้ยงจริงๆไฟหน้าปัดไม่ขึ้นไม่ขึ้นไฟอะไรเลยไม่ติดอะไรเลยถ้าทำแบบนี้ปุ๊บขนาดผมถีบรถอ่ะผมให้เพื่อนถีบให้พี่ๆช่วยถีบรถด้วยความเร็ว40อ่ะผมปล่อยคลัตช์มารถมันยังฉุดสตาร์ทไม่ติดเลยคือแบตมันหมดเกลี้ยงมากอย่าหาทำตามนะแนะนำว่าถ้าหมดเกลี้ยงจริงไปหาร้านชาร์จแบตแล้วก็อีกอย่างคือ จะมีคนถามว่าทำไมแบตพี่หมดเกลี้ยงเกลี้ยงไปเลย ก็ตาม step อะฮะคือ GPS ที่อยู่ที่รถผมอะมันกินแบตตลอดเวลา คุณต้องคิดง่ายนะครับ รถคุณไม่ค่อยได้ขับ รถคุณขับระยะสั้นๆ ขับไปประมาณกิโลเดียวเนี่ย วันหนึ่งอะไปกลับ2กิโลอย่างเงี้ย คุณใช้เวลาขับไม่ถึง2นาที ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะชาร์จแบตคืนได้ มันเลยทำให้รถผมมันแบตหมด จริงๆผมมีสวิตช์ combine แต่บางครั้งผมลืมปิดหมายถึงว่าปิดสวิตช์แบบถ้าจอดไม่เสี่ยงมาก จอดที่พักแล้วล็อกนู่นล็อกนี่ดีแล้วก็คงจะไม่เปิดอะไรเงี้ย แต่เดินทางไกลอะไรเงี้ยค่อยเปิด ก็อันนี้เป็นปัญหาของผมเอง ขอโทษด้วย ขอโทษ ที่ไม่ได้ลงคลิปด้วย ก็ยังคิดไม่ออกนะ คือผมไม่อยากจะเอาคอนเทนต์ซ้ำซากลงอะขับรถแบบขับรถพูดนู่นพูดนี่ยังหาแนวพูดไม่ได้ นี่ก็หายไปเดือนหนึ่งแล้วป่ะที่ไม่ได้ลงคลิป แล้วก็อีกอย่างคือเนี่ยฮะผมซื้อกีตาร์มา เป็น Yamaha F3 F310 ผมซื้อมาทำอะไร ผมซื้อมาจะเล่นนะจริงๆ ใช่ผมซื้อมาจะเล่น แต่ผมเล่นไม่เป็นนะฮะผมว่าจะหัดเดี๋ยว ผมซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วจะเป็นเดือนแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เล่นมันอยู่ดี นี่แหละฮะซื้อมาทำไมวะ <laughs> พวกนี้ก็กล่องวัสดุเก็บ อันนี้ถือว่าถ่ายห้องได้ไหมแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไปหมกมุ่นกับการต่อกันดั้มนะฮะ อันนี้คือ Master Grade กันดั้ม RX 78-2 มันจะเตี้ยกว่ายูนิคอร์นหน่อยงั้นยูนิคอร์นคือเนี่ยแหละฮะผมก็คือขอวิสาสะถ่ายห้องแล้วกัน ผมหางานอดิเรกหาอย่างอื่นทำแก้เบื่อ แก้เบื่อไปก็เลย ไม่มีอะไรทำก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเผื่อคนบางคนอยากจะนั่งฟังผมบ่นนิดนึง เรื่องรถก็มีเมื่อกี้ฮะหมดไปแล้ว อันนี้ถือว่ารีวิวคอมตัวด้วยได้ไหมอันนี้คือคอมที่ผมใช้ตัดต่อนะ อันนี้เคสนี่ผม DIY เองผมเอาฝาหน้ามันออก เพราะว่าให้ลมมัน flow อันนี้มันเคสของ Thermaltake มีใครอยากจะรู้สเปคคอมผมไหมเผื่อผมจะบอกให้ได้ ผมก็จำไม่ได้แม่นหรอก ผมใช้ CPU Ryzen 5 3600 ธรรมดานะไม่มี X ไม่มีอะไร บอร์ด B450 Steel เอ้ยไม่ใช่บอร์ด 450 Aorus Elite แล้วก็การ์ดจอเป็น RTX 2070 Super เห็นอย่างนี้ผมนั่นแหละครับ ไปทางเกมเยอะ แล้วก็เป็นชุดน้ำต่อเอง แต่ก็ใช้ fitting ทั่วไปงานจีนทั่วไปสั่งออนไลน์ได้ น้ำก็ใช้เป็นน้ำกลั่น ก็วิ่งได้นะเย็นเย็นเฉียบเลยอุณหภูมิออกมาก็โอเคเลย แท้งแล้วก็อะไรแรมเป็นของ HyperX บัตร3600ที่เหลือก็พัดลมสึนามิทั่วไปครับ แล้วก็ SSD WD Blue 512 กับฮาร์ดดิสก์1ลูกฮาร์ดดิสก์3.5 เป็น 7,200 รอบของ Seagate เป็น Barracuda ก็มีแค่นี้ฮะสเปคคอมผมมันมีแค่นี้จริงๆ เดิมๆทีผมเอามาเล่นเกมแหละต้องยอมรับกันแล้วก็จอ 2 จอ ตัวนี้เป็น Acer เป็นผมจำรหัสทั้งหมดไม่ได้ มันเป็นจอ 144 เฮิร์ตซ์ที่ overclock ขึ้นไปเป็น 165 เฮิร์ตซ์ ซึ่งเอาไว้เล่นเกมจริงๆ เป็นจอ 24 นิ้วนะ 23.8 23.9 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Acer เหมือนกัน แต่ ตัวนี้ เป็นจอ Acer ธรรมดา 75 เฮิร์ตซ์ เพราะว่าตอนตัดต่อ 2 จอมันง่ายดีไง แล้วก็ลำโพงเป็น Acoustic ผมไม่ได้รู้สรรพคุณเรื่องเสียงเรื่องอะไรมากนะ แล้วก็มีแล็ปท็อปผมมีเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กแหละบ้านเราโน้ตบุ๊ก เครื่องเก่าผมเองเมื่อก่อนผมตัดต่อผ่านตรงนี้ ก็จะเป็น ตัว CPU จะเป็น i7 7700K ไอ้ 7700 7700HQ เก่าละ แล้วก็ RAM 16 กิกการ์ดจอเป็น GTX 1050 ธรรมดา ก็ SSD 256 ที่มาติดเครื่องมา เป็นแบบ NVMe SATA อันนี้ผมลงลึกไปไหมจริงๆ แล้วข้างในเป็นฮาร์ดดิสก์1เท ฮาร์ดดิสก์ 3.5 5,400 รอบทั่วไป โอเค พวกคีย์บอร์ดก็เป็น Mechanical ของไซโนของทั่วไป ก็จะเปลี่ยนอยู่ ก็คิดอยู่ จริงๆพักนี้ก็จะมาทางอื่นบ้างละ คือเรื่องรถผมหมดแนวจริงๆผมขอโทษจริงๆ ช่วงนี้ผมก็มาหา ตอบคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ตอบ ผมก็หาทำนู่นทำนี่อยู่ล่าสุด ไปเที่ยว ก็จะแทรกรูปไปเที่ยวอีกหนึ่ง ผมอาจจะเอารูปผมขึ้นมา ปึ้ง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  ไม่รู้ใครจะเห็นไหม เป็นรูปที่ผม ไปเที่ยวโกกมันออกเสียงว่าอะไรโกกอีดก ที่สระบุรี ตอนแรกจะทำคลิปยาวเลยตอนไปเที่ยว แต่พอไปมาก็ตื่นสายด้วย ขี้เกียจด้วย แล้วตอนเดินทางไปก็ ช่วงนี้ผมหมด passion อะผมต้องการอะไรกันแน่ว่าผมคิดไม่ออก จริงๆ ช่องผมอยากทำอยู่นะ ผมอยากนำเสนอคอนเทนต์หลายๆอย่าง ทั้งเรื่องรถทั้งนู่นทั้งนี่ ผมก็มานั่งดู แล้วก็มีอย่างคนเพื่อนบ้านเรา เวียดนาม ที่มาขอให้ผมทำ ซับให้ ซึ่งผมก็รับปากว่าจะทำแต่ผมก็ไม่ได้ทำสักที คือภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้เทพลึกเจาะจงหรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่ ถ้าเอาจริงๆจะทำมันก็ทำได้ แต่ผม ไม่ได้ทำสักทีนึง ต้องขอโทษด้วย อันนี้ยอมรับเลยว่าแย่จริงๆ ที่ไม่ได้ทำบางทีมันหมด passion ทั้งทำ ถ้ามันหมดไฟก่อนผมก็คงทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ บางทีมันนึกขี้เกียจขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้เสพคอนเทนต์เดิมๆผมขับรถทุกวันทุกวันเดิมๆมันไม่มีอะไรหรอก เรื่องผมชีวิตประจำวันผมมันมีแค่เนี้ยวนลูปไป ก็เลยว่าจะหาอย่างอื่นทำอยู่ ก็มีคนถาม คอมเมนต์ต่างๆ ผมก็พยายามมาไล่ตอบอยู่นะ แต่บางอันที่ผมตอบไม่ได้เนี่ย เพราะว่าบางทีมันเป็นแบบ ผมช่องผมทำอยู่2คน มีผมชื่อจิ๊บนะผมมีผมจิ๊บกับอีกคนนึงคือป่าน ซึ่งสายป่านเนี่ยเขาจะทำรีเบลของเขา ก็จะมีคลิปแบบทำหมวกต่างๆนะผมก็จะไม่ได้ไปตอบเม้นเขาเท่าไหร่อย่างประมาณเนี้ย ผมไม่ได้ไปตอบเพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้เลยว่าเขาทำอะไรในคลิปนั้นคลิปเขาไม่ใช่ผมไม่ได้ดูนะผมดูอยู่แต่ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนเขาไงเพราะว่าเขาเป็นคนทำ ขนาดผมจะนั่งตอบ Facebook ผมแต่ช่วงนี้แบบ หลายอย่างผม <laughs> ท้อแท้ ท้อแท้ สึกงอเหี่ยว จริงๆผมบ่นไปยาวแล้วเป็น10 นาทีแล้วมีคนฟังผมอยู่ไหมเนี่ย แล้วก็แทรกเข้ามาอย่างหนึ่งคนคงจะเห็นตกใจว่าเฮ้ยตอนแรกมันไม่มีอยู่มันเพิ่งมาผมเอามาเองมัน iPad ผม iPad Air 3 ผมเอามานั่งดูคลิป เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยเพราะบางครั้งผมเล่นเกมผมเล่นจอหนึ่ง ผมเปิด YouTube จอหนึ่งแล้วผมก็ไถ Facebook เล่นเล่นเครื่องหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคือไถดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็เล่น มันเกมที่ผมเล่นจะถามมีอะไรบ้างก็Call of Duty ฮะล่าสุดเพิ่งลบไปเพราะว่าเริ่มรู้สึกเบื่อแล้ว แล้วก็มี เนี่ยทั่วไปที่ผมลงไว้เกมออฟไลน์ในเรื่องนั้น Horizon Zero Dawn Fall Guys City Skyline ทั่วไปเลย จริงๆผมไม่ผมขอโทษที่ผมคิดไม่ออกจะทำอะไรวะตอนเนี้ย ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เล่า เหตุการณ์ช่วงที่ผมหายไปแล้วกันนะว่าผมติดขัดอะไรผมมีปัญหาอะไรผมพยายามจะลงคลิปอยู่นะอันนี้หลังจากนี้น่าจะทยอยลงเรื่อยๆอยู่แต่อาจจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์เข้ามาแทรกบ้างไม่รู้จะมีใครจะดูไหม แล้วก็มีแบบว่า ของจุกจุกจิกจิกบ้างเหตุการณ์แบบแปลกๆต่างๆนานาบ้างเอ้ยกูเริ่มลิ้นเปลี้ยแล้ว ไม่ได้พูดสนานเหมือนเหงาจริงๆเหมือนเหงามันไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่บางทีอีเวนต์ผมมันเยอะเกินไป แบบบางจังหวะที่แบบมีไฟมีอารมณ์จะทำแล้วก็แบบมีงานตุ๊บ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 ก็มาคือกลุ่มสังคมผม เยอะนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าก็นิดนึงที่บางทีทำให้เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ก็นั่นแหละฮะ นี่คือจุดเสียจุดหนึ่ง นั่นจอย Xbox ผม เล่นเกมมาช่วงนี้เกมหนักมาก หาอะไรทำด้วยบางทีก็นั่งดู YouTube ดูหนังดูอะไรไป ก็พยายามจะมาตอบอันนี้รูบิกผมเอามาเล่น แก้สมาธิผมเล่นจบนะอย่างนี้ผมเล่นจบผมไม่ได้ซื้อมาทิ้งนะแต่ผมหมายถึงว่า ผมเอาไว้เล่นแบบฆ่าเวลาบางที ก็ครั้งนี้ผมจะลงคลิปนี้ไปหวังว่าทุกคนจะได้ดูได้รับชมก็คลิปใหม่อาจจะมาเร็วๆนี้แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร หลักๆอาจจะเล่าประสบการณ์การใช้งานบางอย่างเช่นตอนนี้ ท่อก็เริ่มเหลืองนิดๆหน่อยๆแล้วผมไม่รู้จะไหม้ไหมต้องเช็คก่อนเพราะว่าผมใส่แคทไป2ตัวด้วย PR2 ตัวเนี้ย แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ใกล้ใกล้ใกล้วาระจะเปลี่ยนแล้ววันนี้ว่าจะไปเล่น ของ AMSOIL หน่อยคือจะลองของแพงหน่อยว่ามันดีมันทำให้รู้สึกต่างขนาดนั้นไหม แล้วก็เรื่องยาง oversize ที่มีน้องถามมาบ้าง หลายคนถามมาซึ่งเอาตรงๆอ่ะถามว่ามันเป็นผลไหมเป็นนะเป็นยอมพูดตรงๆเลยว่าเป็นแน่ๆเว้ยยาง oversize อ่ะคุณเพิ่มเบอร์นึงหรืออะไรเงี้ย ระยะการเข้าโค้งหรือหน้าสัมผัสอ่ะมันแคบลงแน่ๆบางทีมันทำให้คุณเข้าโค้งได้ไม่ดีขึ้น แต่รถเล็กอะฮะเข้าใจคำว่ารถเล็กไหมบางทีคุณอาจจะขับไม่เร็วรถคันนั้นอะไม่เร็วคือที่ว่าเนี่ยอาจจะ50 60หรือขับแถวซอยขับอะไรอย่างเงี้ย ขับได้ ไม่มีปัญหาเข้าโค้งเข้าอะไรคุณไม่ใช่โค้งหนักอะถึงโค้งแล้วเบรกหรืออะไรเงี้ยคุณก็ทำได้ แต่ถ้าจะถามผมนะถ้าพี่เปลี่ยนยางพี่จะเปลี่ยนไซส์อะไรผมเปลี่ยนไซส์เดิม ผมใช้รถเต็มที่มากตอนนี้ผมขับแค่130ตลอดบางทีรถผมถึงแค่นี้แหละ140นี่ แทบจะเป็นไม่ได้ประมาณ125 130เนี่ย เข้าโค้งผมเต็มที่เลย นี่ผมบ่นยาวไหมผมบ่นยาวไหมผมกวาดไปทั่วเลยเนี่ยคุณจะเมากล้องผมไหม ก็นั่นแหละฮะก็ยาวไป ก็นั่ง เขี่ยแป๊บนึง ก็นั่นแหละฮะสุดท้ายแล้ว คลิปใหม่อาจจะมาเร็วๆนี้ พยายามจะลงเรื่อยๆเผื่อบางคนคิดถึงผมผมจะบอกว่าผมสบายดี สบายดีอยู่ แต่ผมเป็นคนอย่างเงี้ยหัวผมเตลิดผมว่างๆไม่ได้ ก็เลยออกมาพูดเยอะหน่อย ก็ แถมเรื่องอื่นเดี๋ยวผมค่อยเรื่องอื่นผมมีจะมาพูดเรื่องหมวกกันน็อกกับบลูทูธติดหมวกผมนิดนึง อันนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันแยกไว้หน่อยให้มีอะไรทำเพิ่มมาอีกตีดนึงตีด <laughs> โอ้เล็บยาวจังวะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ฮะตอนนี้ผมยังโอเคอยู่นะผมสบายนี่นั่งไขว่ห้างโชว์ด้วย โอ้ <laughs> โทษทีโทษทีโอเค ถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม มันก็มีนะจริงๆมันมีกำลังใจคนกดซับแต่นี่กูกลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว โทษทีโทษทีก็มีแหละก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรสอบถามที่เม้นไม่ได้เพิ่มเติมเลยทุกคลิปเลยผมจะมาไล่ตอบให้ ก็ถ้าเป็นคลิปผมทำนะเดี๋ยวคลิปสายป่านผมจะไปบอกเขาอีกทีหนึ่ง ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ สวัสดีฮะมีแค่นี้แหละ เยี่ยมไปเลยเยี่ยม เยี่ยม